กันต่อดีกว่าค่ะว่าคุณครูนำเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆเชิญค่ะ ดูในสไลด์พร้อมๆกันเลยค่ะลูกเรื่องอะไรเอ่ย อ้าวจดหัวข้อเรื่องวันนี้ไว้เลยค่ะภัยทางเพศนะคะ เอนะคะวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะ ภัยทางเพศนะคะเอจะเป็นอย่าง อ้าวนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะสังคมเดี๋ยวนี้นะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะภัยนั้น ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็มีโอกาสเจอไหมคะลูก อ้าวมีโอกาสได้เจอนะหรือว่าอาจจะได้ก็เรียกว่าภัยทางเพศนะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้อง ระมัดระวังตนเองนะคะระมัดระวังตนเองนะคะ ไม่ไปเที่ยวเล่นตามลำพังนะคะหรือว่าไปไหนไหนอ้าวจดหัวข้อเสร็จหรือยังคะ บันทึกเสร็จหรือยังเอ่ย อ่าถ้าเสร็จแล้วเราไปทราบความหมายกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ ใครยังไม่บันทึกบ้างยกมือหัวข้อวันนี้ นะคะอ่าเด็กๆนะคะเคยดูข่าวแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยเคยได้ยินข่าวไหมคะ ข่าวที่ว่าเกี่ยวกับ นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะเป็นข่าวที่เดี๋ยวนี้ใกล้ตัวเราไม่เอ่ย นะคะใกล้ชิดกับตัวเรานะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเอ่อก็เรียกว่ารู้จักระมัดระวังนะคะอันตรายต่างๆนั่นเองนะคะ อ่าอ่านแล้วก็บันทึกพร้อมกันเลยค่ะลูก นะนี่ก็คือความหมายการร่วงละเมิดเด็กๆบันทึกไปด้วยนะคะทั้งหมดเลยนะคะความหมาย ไม่เยอะหรอกค่ะไม่เยอะหรอกนะคะค่อยๆบันทึกไปนะคะนี่ก็คือความหมายการล่วงละเมิดทางเพศนะคะหมายถึงว่าการที่คนหนึ่งคนใดนะคะกระทำทางกายนะคะหรือทางวาจาวาจาก็คือคำพูดนั่นเองนะคะเพื่อเอาเปรียบคนอื่นนะคะหรือว่าอย่างเช่นพูดจาเป็นไงคะลูกอย่างเช่นพูดจาเขาเรียกว่า พูดจาเอ๊ะหยาบคายนี่มันเกี่ยวไหมคะ นะพูดจาก็เรียกว่าล่วงเกินนะคะหรือว่าคำที่ ก็เรียกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็เรียกว่านะคะการล่วงทางกายก็อย่างเช่นการกอดการจับไม้จับมือนะคะหรือว่ามากกว่านั้นนะคะนี่ก็เรียกว่าการล่วงละเมิดทางเพศโดยที่เจ้าตัวนั้นยินยอมหรือไม่ เอาไม่ยินยอมนะคะถึงจะยินยอมก็จริงแต่ว่าผิดกฎหมายเพราะว่าเด็กๆนั้น อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะก็เรียกว่า ยกเว้นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ไม่ได้อ่าผู้ใหญ่ก็เรียกว่าได้ถ้าเกินยี่สิบแล้วนะคะก็เรียกว่าไม่เป็นไรค่ะก็เรียกว่า เอ่อจะใช้คำพูดยังไงดี อ่าก็เรียกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่านะคะแต่ถ้าเรื่องของเด็กๆนั้น ไม่ได้นะคะจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือหรือว่าในเรื่องของการแต่งแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นเรื่องของการมีครอบครัวหรือว่าสร้างครอบครัวก็ไม่แปลกค่ะแต่สำหรับในวัยของเด็กๆแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างยิ่งนะคะการล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดนะคะคำพูดในเรื่องของคำพูด ก็เรียกว่าคำพูดสองแง่สองง่ามนะคะหรือว่าพูดชักชวนไปในทางที่ ไม่ดีนะคะชวนไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าชวนไป ทานขนมหรือว่าให้ เขาเรียกว่าให้ขับคนแปลกหน้าให้ของเรานะคะเด็กๆควรที่จะรับหรือเปล่าเอ่ย เอาไม่รับนะคะไม่รับไม่ควรที่จะรับอย่างยิ่งนะคะอย่างที่บอกก็คืออย่างกรณีที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็คือกลับบ้านมืดค่ำอันนี้น่ากลัวนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเมื่อเราเลิกเรียนแล้วนะคะควรจะรีบให้ผู้ปกครองนั้นมารับนะคะหรือว่ารถประจำ นะไม่มัวแต่ทะเลถลายอยู่นะคะตอนนี้ที่โรงเรียนวังก็มีกิจกรรมก็คือตอนเย็นก็คือมีแค่วงโยนะคะหรือว่าดนตรีสากลนะซึ่งเด็กนักเรียนป สามทับหนึ่งมีใครอยู่กิจกรรมวงโยไหมคะลูก มีหรือไม่มีคะ เอาไม่มีนะคะฉะนั้น เอาห้องสามมีคนเดียวภาสกร อยู่วงโยเหรอคะลูก นะคะมีแค่คนเดียวเห็นไหมคะชั้นป สามเอา ทำอะไรเอ่ย อยู่วงโย ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรนะเป่า แล้วอีกคนนึงอะชัยพรนะ เอาแล้วยกมือทำไมอะลูกนะคะนะวงโยนะก็คือวงโยธวาทิตหรือว่าดนตรีสากลเนี่ยไม่เป็นไรรอเพื่อนด้วยนะคะใครเสร็จแล้วก็วางดินสอนะคะ วางดินสอลงครูจะได้รู้ว่าเด็กๆนั้นมีใครบ้างที่ว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนปลายทางด้วยนะคะการล่วงละเมิดทางเพศเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะค่อนข้างจะมีข่าวเยอะนะคะอย่างที่ครูเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะไม่ว่าจะการล่วงละเมิดทางเพศผู้ชายนะคะหรือว่าเด็กผู้หญิงนะคะเดี๋ยวนี้ นะมีเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่ามีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ไม่ดีนะคะอยู่ในสังคมนี้นะคะถ้าเจอคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีเราก็ควรที่จะเดินหลีกเลี่ยงไปไกลๆห่างๆนะคะ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะลูกเพราะว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเด็กๆนั้นประมาทนะคะยิ่งว่า อย่างนิทานอย่างปลาทองเนี่ยโชคดีนะปลาทองก็เจอคนดีนะหรืออย่างแมวเนี่ย เป็นคนดีหรือว่าเป็นสัตว์ที่ดีนะคะถ้าแมวนั้นปกติแมวชอบกินปลาไหมคะลูก อชอบกินปลานะแสดงว่าแม่แมวนั้นเป็นคนดีนะปลาไป นะพาไปส่งแล้วไปรับกลับนะคะแทนที่อมไว้ในปากอาจจะกลืนลงไปกันเลยก็ได้ใช่ไหมคะแต่วันนี้ครับปลาทองเขาเป็นนะคะเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะฉะนั้น เด็กๆเวลาที่ ไปเที่ยวนอกบ้านนะคะก็ต้องไปกับผู้ปกครองนะคะอย่าหนีไปเที่ยวตามลำพังนั่นเองนะคะบันทึกเสร็จหรือยังคะ อ้าวนะคะชักอย่าช้านะคะอย่าช้า อ้าว อ้าวเด็กๆอ่านต่อเลยค่ะลูก นะคะอันนี้ไม่ต้องบันทึกนะคะเพราะว่ามันจะยาวไปนิดนึงนะให้เด็กๆนั้นทราบความหมายสักนิดนะคะไม่ว่าในเรื่องของอาจจะทำร้ายร่างกายนะหรือว่าจะขู่นะคะอาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะฉะนั้นนะนี่ก็คือความหมายของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ อ่านต่อเลยค่ะลูก